ทางจังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นออกหน่วยบริการเคลื่อนที่แบบบูรณาการ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน อยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์ค่ะ นายวรวิทย์ พิมพนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอสว จังหวัดนครพนม และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2568 มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ และก็ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ จัดขึ้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองดู หมู่ที่ 7 บ้านหนองดูใต้ ตำบลนาใน อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม โอกาสนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการก็ร่วมมอบความซอยเหลือสิ่งของแก่ประชาชน มอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และก็ผู้ด้อยโอกาส เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะ หัวหน้าส่วนราชการยังได้ประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และก็เรื่องของการรับสมัครทหารกองประจำการผ่านระบบออนไลน์ เพิ่นก็มาประชาสัมพันธ์คือกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน เรื่องของการดำเนินมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทง ก็เอามาฝากมาต้อน เว้าจาให้พ่อพี่น้องได้ฟัง รวมถึงนโยบายสำคัญค่ะ นโยบาย Quick Big Win นะคะ ด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ผู้ใดที่ไปในงานยังมีบริการอื่นๆค่ะ บ่ว่าสิเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว พบพ้อคุณหมอนะคะ ตรวจสุขภาพ การถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตร และก็เรื่องของการนำบริการภาครัฐ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้บริการฮอดหม่องฮอดบ่อน พื้นที่ห่างไกลก็บ่ต้องย้าน มาหม่องนี้ครบจุดเดียว One Stop Service นะคะ เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย และก็เรื่องของระยะเวลาในการเดินทางไปติดต่อราชการต่างๆของพ่อแม่พี่น้อง เปิดโอกาสให้ส่วนราชการได้มาเว้ามาจามารับฟังปัญหาความต้องการของพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและก็ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ